ผมดำแล้วเนี่ย
ฮะ เออสวยนะ
โต
ตลก
หนุ่มขึ้นนะ
เออผมดำหน้าขาว
โอ้ พระพุทโธผมดำขึ้น
เออผมดำหน้าขาวก็ตลกดีจังเอ
ท่านใช้อะไรท่านใช้น้ำจีหรือเปล่าไม่ใช่นะ
อ เออนั่งไปนั่งไปแล้วผมดำหน้าขาว
ท่านใช้น้ำฝนน้ำฝน
เออตลกดีจังเลย
อ้าวคุณนวดมาแล้วอ่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
คุณนวดมาแล้ว
วันนี้วันนี้
คุณว่าไปเที่ยว
ไปไปไปพากันไปเดินก่อนแล้วค่อยมานวด
เมื่อวานนี้โอ้โห
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า
ปูไม่อยู่ในสวยน่าดูเลยปูไม่อยู่
<laughs> โอ้โหมีอาวุธมาบืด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 เดี๋ยวก็หมดไปเดี๋ยวไม่นานหรอกใช้เวลาไม่กี่นาที
อันนี้แหละเอาเอง ไปยุงอันนี้ยุง
พยุงพยุง
อ่า
พยุงพยุง
ใช่ยุง
นี่เอาเมนมาเพาะ
อืม
เพาะแล้วก็
บอกทำ
โอ้ยกล้วยเนี่ยอุตส่าห์ออกลูก
ไปแจก
ได้สองหวีสามหวีเว้ย
ไม้เดียว
หวีก็แล้วไปกี่ลูกโอ้ย อดสานะอดสาออก
อืม
ไปดูระดับน้ำระดับน้ำ
นี่ไงนี่ไงเปลี่ยนแล้วเนี่ย
น้ำขึ้นน้ำขึ้น
นี่ไงเปลี่ยนนะหญ้ามันตัด
ฮะ อะไร
โอ้ใครถางให้นอ
หญ้าเปลี่ยน แต่ไม่ถางข้างบนนะ
ทีมนั้น
<laughs> ข้างบนไม่เอา
เขาเขาตัดข้างล่างมาให้มันตายมั้ย
ไม่ไม่ไม่ทั่ว
ก็ตัดไม่ทั่ว ปูไถปูไถทีมปูไถ ผมบอกแล้วผมผมบอกว่าให้ปลูกไก่เหลืองมาอยู่ไปถึงนั้นบอกท่านมีลาปลูกไปแล้วเขามาขุดเอาไปปลูกต่อ
โอ้ยจะดีให้เขาไปปลูกต่อ
โอ้ยเว้ยได้ขโมยกันเลยขโมยกันเนี่ย
ไปขอรับได้ไม่ต้อง
ทำไมไม่ใช่ขโมยขอมาปลูก
ขโมยกัน
ไปขอเอา
ให้ กระจายให้
ดูมันเหลืองเต็มเลยนะ
ครับนั่นแหละท้ายมันเหลือง ตกลงเขาปลูกต่อให้เขาไปใช่ไหมล่ะเขาไปปลูกต่อเขาไม่ได้ขายนี่
เออเออ
เออ เออเราจะบอกเราจะบอกเขา
สาวอะไรมาค้ำ
โอ้ แหมนี่อุตส่าห์รักษา
กินพื้นที่เขาที่จริงมันอยู่โน่นนะดึงมาเนี่ย
รักษาสภาพ
โน้มมาโน้มมาโน้มมา เหลืองมันออกดีจังเนาะ
รักษาสภาพ โอ้โหดอกดาวกระจายจ่อยเลย
ไปกินปีใหม่ได้เลยเนี่ย ถูกไหมครับ
เหลืองไม่หยุดมัน คมเลย งำดาวกระจายจ่อยเลย
ก็คือ
เออ
เดี๋ยวจะเข้าวันที่สิบสามตุลานะคะ
นั่นเนอะนั่นแน่ ไปโน่นเลย เหลืองเต็มแผ่นดินเลยนะ
ขนาดเขียวยังเหลืองอ่ะ
โอ้เมื่อวานนี้เขียวยังเหลือง
เออ
โอ้โห
เสียงนี้ใช่ใครคือเสียงของพ่อ
โอ้โหแวซ่อมถนนเหรอ
ถนนค่ะ
โอ้โหดีจังดีจัง
เครื่องบินจะบินลำบาก
โอ้โหดีจัง
สายการบิน
นี่กินที่เขาออกมาเลยเนี่ยล้ำ
กินพื้นที่
ล้ำที่เขา
อ่ะนี่ผิดกฎหมายนะ จราจร ผิดกฎหมายจราจรนะ นี่หุ่นต้นมันสูง โอ้ดีอีกหน่อยมันโอ้โหเต็มเลยนั่นเนี่ย ดีจังเลย อ้าว มาทัน โอ้ทันขบวน
เมื่อวานโยมได้ไปลบโออด้วยนะ แล้วผิดหวังกันทั้งสามคนเลย น้องพิมก็ทำบัตรประชาชนไม่ได้โยม
อ๋อเจ็ดขวบทำบัตรประชาชนแล้วเดี๋ยวนี้
ธนาคารก็ไม่ได้เอาบัตรประชาชน
โอ้โห อีกหน่อย ยายข้าวหอมก็ต้องไปทำนะสิ ฮะ โอ้โห
ว่าเป็นประชาชนแล้ว
เออเป็นประชาชนละอีกหน่อยก็เท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
จริงน่าจะทำ
สี่ขวบแล้วเหรอ
เท่าบัวค่ะอายุเท่าบัว
เท่าบัว อ๋อเท่ากันเหรอ ข้าวหอมกับบัวเท่ากันนะ สี่ขวบ
นี่เจ้าของถนนอยู่นี่อยู่นี่เจ้าของถนน
ยังตรวจกัน
แต่พอเที่ยงคืนม็อบก็เลยน้อยลง
บ้าน
ม็อบ
อยู่ไม่ทนรับ
ม็อบม็อบอ่าแฟลตเขาเรียกแฟลตม็อบ ม็อบบูบาบ ม็อบบูบาบ
คิดถึงอะไรอ่ะ
ม็อบบูบาบขอให้แสดงออกมาหน่อยเดียวม็อบบูบาบมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลย ม็อบบูบาบไม่ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรม็อบบูบาบ
เช้านี้ได้กินขนมเปี๊ยะยังอ่ะเนี่ย อ๋อกินแล้ว
เครียดจริงๆนะไม่ใช่โดนตีนะ
โอ้ย
เหตุผลเขาเหตุผลว่าที่ต้องสลายม็อบเพราะว่าคืนนี้พลเอกประยุทธ์จะปฏิวัติ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะ
โอ้
คงรู้อยู่ว่าจะต้องมีการสลาย
แต่ตำรวจเขาก็คุมอยู่แล้ว
จริงๆสายชุมนุมจะรู้
สี่ สี่ทุ่ม
ดูสถานการณ์อาจจะมีข่าว
เวลาสลายอยู่แล้ว
โอ้ยมันไม่แข็งแรงอะไรหรอกมันขู่ขู่ขู่หน่อยเดียวมันก็หนี ไม่แข็งแรงเขาก็ขู่ขู่แล้วก็มันไม่จริงมันก็หนีถ้ามันม็อบจริงมันจะขู่มันยังไงมันจะไปไอ้นั่นแหละมันก็อยู่แน่น เออมันคนละเรื่องกัน
ประกาศพรบฉุกเฉิน
แบบนี้เนี่ยเขารู้ การแสดงออกเอฟเฟกต์ออกมาปั๊บเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยอย่างนี้แค่นี้ เออเอฟเฟกต์ออกมาหน่อยเดียวเขาก็รู้แล้วว่าพอโยนหินทำทางไปงี้ไปจะเป็นไงเอฟเฟกต์ออกมาปั๊บเขาก็รู้แล้วว่าโถ่เอ้ย
หลานสาวโยมก็
โอ้นี่น้ำขึ้นมาในนี้ละ
เดินขึ้นมาตรงนี้เลยครับ
แวะไปตรงนี้นะคะ
ฮะ
อันนี้ครับ
จะไปทางนี้หรือไปทางโน้น
ไปทางนี้ดีกว่า
ล่างเดินไม่ได้แล้วอาโอ๊ตน้ำจะท่วมบ้านแล้ว
หนามทอง
แล้วเมื่อวานนี้ยังไม่เรียบร้อยเลย
ไอ้ก็กองอีก โอ้ตัวนี้มันฆ่าแม่เลยเนี่ยตรงนี้ ย้อยเลยอ่ะ
โอ้โค้งเลยเนี่ย เป็นไงเธอไม่ไหวแล้วเหรอดูที่ในกองมันยกมันแยกข้างล่างหมดเลย ไม่ไหวละ
มันจะโดนน้ำไหมคะเนี่ยของป้าแป๊วกำลังสวยเลย
ตลอด
เออดูเนี่ยโอ้โห โอ้โหมันงามเว้ย อืมตอนนี้มันเยอะแยะเลยโอ้โห ทีนี้
มันมีต้นที่มุมอาคารบวร ใหญ่ขนาดนี้
อ่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังเบิก
ตอนนี้บอกว่า
กำลังกำลังโอ้โหนี่เต็มไปหมดอีกหน่อยเต็มไปหมดเนี่ย
สิบสามตุลาครับ เหลืองทั้งแผ่นดิน
อ่า
แม้แต่ดอกไม้
บ้านอ่าจริงหน่อยบ้านราชนี่ก็เป็นบ้านหมูเหลือง
ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันฝนมันไม่ชอบฝนนะ
อืม
มันไม่ชอบฝน
มาแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาเป็นขบวนนะเว้ย มาเป็น <laughs> พ่อพ่อมาโน่นใครเรียกมา พ่อพ่อมาแล้ว โอ้โหนั่นขึ้นไปโอ้เหลืองดีไหม โอ้ดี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 
โอ้นี่นี่นี่ปฏิทินนี่นี่ นี่นี่ห้อยห้อยยืนตรงนี้ นะครับ
แต่เทสดูเทสดูสิ
ทีทีย่ายังออก
โอ้โหไว้ขบวน ขบวนจักรยาน
ย่ายังออกได้บอกย่ามีพ่อไป
ถอดแมส
โอ้โห
ถอดแมสออกครับถอดแมส
ฮะ
แมสสักครู่ได้ไหมถอดแมส
บัวถอยลง
ถ่ายปฏิทินก่อน
อ้าวโอ้โห
บัวบัวหลบมาเลยลูก
ใช่เรือไม่ใช่บ้านเรือ
ดอกไม้สวยดอกไม้ของพ่อสวย หนึ่งสองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเด็ก
อัง
อ้ามาเร็วปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้ามาเด็กๆ
เดี๋ยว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 รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวมาเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนเดี๋ยวนะ น้ำบัวอยู่หน้านะ
มานี่น้องบัว
เดี๋ยว
บัวมานี่
น้ำบัวตัวเล็กอยู่หน้านะ
น้องพินไปน้องบัว
ระวังมดระวังมด
บัวมานี่
อ่าอีกมาอีกแล้วมาอีกคนหนึ่งแล้วโน่นโน่นมาอีกคนหนึ่ง
ด้วย
สองคนหนึ่งสอง
โอ้ยคนนั้นเอาหัวมันยังไม่ได้โผล่มาดู อ้าวมาเร็ว
ตาดำไปอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมันรองเท้ามันเปล่า
มามามาเด็ก เขากระเถิบมานิดก็ได้ให้เด็กเขายืน ยืนมา
ไป
อ่าอ่าไปผู้หญิงมา
อ่าผู้หญิงเข้าข้างหน้านี่
ผู้หญิงมา
ต่อ
ข้างหน้าแล้ว
อ่าน้องบัวนั่งหน้าเพื่อน ตัวน้อย
เด็กเด็กเด็กผู้ชายยืนขึ้น
อ่าน้องบัวนั่งหน้าตัวน้อย
เดี๋ยวผู้ชายยืน
อ่าเข้ามา
อ่าเดี๋ยวผู้ชายยืนอ่า
อ่า
เดี๋ยวผู้หญิงนั่งอ่ะเนี่ยผู้หญิงนั่งนี่อ่านั่งหน้าเอาเลย
นู่นนู่นหันหน้าไปทางนู้น
นั่งหน้านั่งหน้าหลวงปู่
อ่า อ่าอ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหเป็นปึกเลย
น้องบัวมานี่หันหน้าไปดูพ่อเนี่ย อันนี้น้องบัว น้องบัวมานี่มานี่ค่ะ
น้องภูมิใส่รองเท้า
มายืนตรงนี้ค่ะ
พี่ข้างหนึ่ง
อ่ายืนตรงนี้อ่ายืนตรงนี้ดูพ่อดูพ่อเขาถ่ายดูพ่อกล้องที่พ่อถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ไปอยู่ใกล้ๆพี่คินหน่อย ว่า ไปอยู่ใกล้พี่คิน
เด็กๆยิ้มหน่อย
อ่า
หัวเราะเดี๋ยวหัวเราะเป็นเรา
อีอี
เด็กๆยิ้มหน่อย บัวยิ้มไม่เป็นแล้วบัวลืมมายิ้มมา
บัวไม่เอา ไม่เท่เลย
อันนั้นแขวแล้วนั่น
บัวเล็กโตนะเนี่ย
ดูน้ำหน้า
อันนั้นแขวฟองแล้วนั่น
เอาหันทางนี้หน่อยเด็ก
ๆเขาฟ้าขยับมาถึงทางนี้นะให้มันสมดุลน่ะ
หันไปทางท่านแสนดินหน่อย
เออเอามาทวงหน่อยนึงก็ได้อ่าทวงก็อ่า อ้าว
กระเถิบเข้าไป
ตุ้งก็จะเคยเข้ามา
นั่งหน้า
หลับแล้วบัวหลับแล้ว
เอาด้วยกันนั่งเออโอเค
เออเอาละเอาเลย
บัวหลับแล้ว
ทำหน้าดี
ๆหันหน้าทางนี้
อ้าวดูดูพ่อดูพ่อ ดูพ่อพ่อใครดูเอ้า ดูพ่อชุมดูพ่อ
ๆ ตลอดชีวิตเลยนะ
เอาดูท่านแสนดินนี่ ดูพ่อแสนดินนี่เอา
มีโดรนมาด้วยมั้งเนี่ย
เอ้ย
เสียงเหมือนโดรนน้องภูมิน้องภูมิหันมา
หนึ่งสอง
หันมานิ่ง
โดน
อ้าวเสร็จแล้ว อ้าวจบ
ภูมิกระโดดขาเดียวออกกระโดดขาเดียว
มาอีกคนเลยแล้วโอ้ ตายจะหัก
เรียนเลย สองคน อยู่ในตัวเดียว
มีเป็นเทวะเนี่ย ธรรมะสอง
มาสอง สองคนอยู่ในตัวเดียว
น้องบัว
อ่าไปเอาจักรยานใครจักรยานมัน
พ่อชุมมา พ่อชุมมามานี่เร็วมานี่เร็ว
นะครับ พ่ออาบแดดต่อนะครับ
ฮะ
อาบแดดต่อนะครับ
อ่า
ดูตัวนี้ไม่ได้นี่ตัวนี้มันเยอะกว่าเนี่ย
เอาผ้ากองออกนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ดีละ โอ้โห อะไรหญ้าดอนหญ้า ดอนหญ้าดอนปู
ทีมเศรษฐกิจครับ
นี่ไม่ใช่ดอนหญ้า สิริกิติ์ดอนหญ้า
โอ้โหมุมนี้มีงอกงามด้วยอ่ะ โฆษณางอกงาม
ต้นจำชาก็งามดีจังเลย โอ้โห นั่นน่ะป่าเขียว โอ้โหเว้ย ยึดพื้นที่น่ะ โอ้โห นั่นน่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เผลอแป๊บเดียวนี่ดูหู นั่นน่ะ ต้นมันสูงยังอะไรดีเนี่ย โอ้โห เอสโหนป่ะ
ไม่ใช่ครับทักษิณครับ
ทักษิณด้วยนั่นน่ะ
ครับผม
ทักษิณด้วยสโหนด้วย นี่ก็สโหน
นี่สโนอยู่ต้น
โอ้โหนี่ทักษิณทั้งนั้นเลยเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
เดินแป๊บเดียว
เผลอไม่ได้เลย
เดี๋ยวพระคุณาภรณ์อยู่ของเมืองนะ
มันใช้ไอ้โซเชียล
มันพอทำแล้วมันก็เห็นไง เห็นว่าแล้วมันเป็นยังไงอ่ะมันได้อะไรแค่ไหนอ่ะ
ได้คดีเพิ่ม
อ่าได้คดีไปแล้วก็ทำไปมันก็วุบวุบว่ามันไม่น้ำหนักอะไรเลยทำให้เห็นขายขี้หน้าตัวเองอ่ะ ขายขี้หน้าตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวโดนตก ไม่มีคนบังคับ
โดนอยู่กับที่เลยนะ อยู่กับที่เลยโดน
บันไดบันไดสวยครับ
แหม
เข้าไปถ่ายรูปไปหนึ่ง
โอ้โห
บันไดสวยครับ
นี่ไงโดน
กระดุมทองด้วยนั่นน่ะทางขึ้นกระดุมทองด้วยนั่นน่ะ
ธรรมดา
โอ้โห
ใช่ป่ะใช่กระดุมทองหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่กระดุมทองนี่ไม่ใช่ โอ้โห มา ใครปั้นล่ะเนี่ย
เสียหมด
โอ้โหไปให้ศิลปินปั้นให้เลยเหรอโอ้โหอภิสิทธิ์จังเลยเว้ย อ่า
เขาบอกว่า
พ่อหันทางนี้ครับ
ปั้นปั้นให้ส่วนตัวเลยเหรอโอ้โห อภิสิทธิ์จังเลยเว้ย
ไม่งั้นคนท้องจะขึ้นบัดขึ้นบ้านไม่สะดวก
ดอกรักแรกพบค่ะ
อ๋อ
กำลังออกช่อ
อ่า
เออวันนี้นางแบบนางแบบ
ผู้ชายเด็กผู้ชายไปข้างหลวงปู่ไปกันหลวงปู่
อ้าวตัวเล็กบัวตัวเล็กน้ำบัวขับไปข้างนอกไปข้างหน้า น้องบัวนะตัวเล็กเอาไปข้างหน้า ให้พี่ๆเขาอยู่ข้างใน
พ่อถอยไปอีกหน่อยก็ได้ครับ
บัวคะอยู่ข้างหน้าไป
ถอยขึ้น มันเพราะนั้น
มามา
ตัวเล็กไปอยู่ข้างหน้าดิมันงั้นไม่เห็นหน้านะ
เพราะนั้นกระเถิบขึ้นก็ได้
น้องภูมิน้องภูมิมาน้องภูมิมาตรงนี้มามา
เพราะนั้นกระเถิบขึ้นนิดนึง
เอออย่างนั้นเออ
น้องวัวอยู่กับน้องหน่อยอยู่กับน้อง อยู่กับน้อง
มาอยู่กับน้าพิมใกล้ๆ
อืม <laughs> อ่าน้องน้องปุณน้องปุณ อ่าน้องปุณ อ่าวันที่สองสามคนนะมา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 เลยตัวนี้มาอยู่ตรงนี้เลยเข้าตรงนี้
Come on
ขมอนขมอน ของนี้เลย
come on เอ๋ เข้านี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ พีนไม่ใช่ไหม
เอาลงไปทำไมล่ะ
ลงไปทำไมอยู่ตรงนี้แหละดีแล้วอ้าง
อยู่นี่แหละเขาจะได้เห็นหน้าหน้าไม่งั้น
อ่ะเด็กๆยิ้มหน่อย
อ่าหลวงปู่ยังยิ้มเลยเห็นไหมเห็นยิ้มเลย
เอากล้องแยะยิ้มหน่อย
หลวงปู่ยิ้มนะเนี่ย
ไม่เห็นรอยยิ้ม
<laughs> อ้าวเรียบร้อยสลายวง โอ้โห พวกเราเนี่ยชักภาพไปเรื่อย
ไปเรื่อย พี่ป้างได้สิบห้าแล้ว
เอออืม
เทพไปเล่นกับเทพ
พอขอทางแล้วขอทาง
จะซื้อมาให้ได้ไง
เอ๊ะ เดินเร็วๆ
นี่เสียงหวอรู้เปล่า เสียงหวอขอทางรู้เปล่า
ไม่รู้ไม่ชี้เลยแหละ
วิ่ง วิ่ง
อ้าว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 
มีลาบเต็มเลยนะ
ไม่ลาบหักหมด
อะไรอ่ะ
มดมดตัวใหญ่ค่ะ
โอ้ยไปใกล้มันนะอย่าไปใกล้มัน มันไม่รู้เรื่องนะบอกมันไม่รู้เรื่องหรอก อ่าบอกอย่ากัดหนูอย่ากัดหนูมันก็ไม่เชื่อหรอก โอ้ยใบจานใบนี้มันดังๆนี่เว้ย ใบ ฮะ ใบจานนี่มันทำไมมันอย่างเงี้ย ด่างๆเงี้ย
โดน พันพิเศษ
เออ เออ จานใบใบจานใบพิเศษไว้ เดี๋ยวใบใบด่างๆแปลกๆเอาเลี้ยวนี่ดีกว่า
ยาอินทรีย์ แต่ของสำคัญตัวเอง
ไปกลับเลย
ทำอะไรหรอกบินสูงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะตกลงมาเอง มันก็จะหมดอากาศหายใจ ไม่ต้องไปทำอะไรพวกกีตา
โอ้ยดูที่นี่เหล็กเหล็กอะไรนี่ดูเนี่ย
ตอนแรกก็ที่ก็
ตัวตั้งหลายตังค์ ท่านนิ่มขึ้น มันไร้ค่าหมดแล้วมันพวกไร้ค่ามันเหมือนตัวตลกอะ มันก็เล่นไป มันพวกตัวตลกของสังคม ประเทศมันเขาเข้าที่หมดแล้วไอ้พวกนี้ก็มาตลกไป มันแสดงให้เห็นถึงความ เหลือเศษพวกนี้พวกพวกเศษตกหล่นนะ เศษเศษมนุษย์ เศษประชาชน
กี่คนไหม
มีไม่กี่คนหรอก
ครับ
อืม
แล้วก็เจ้าพวกเสือส้มไอ้ พวกส้มพวกแดง
เป็นนักวิชาการที่
คือมันมันเฮือกสุดท้ายอ่ะ
เนี่ย
ครับเรื่องสุดท้าย
เฮือกสุดท้ายมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันก็ต้องดิ้นเฮือกสุดท้าย แล้วก็จะตาย ดิ้นเพื่อจะตายเฮือกสุดท้าย
ตอนนี้มีแต่คนโพสต์มาว่าไม่ทนอีกแล้วที่พวกนี้เนี่ย
<laughs> เขาก็รู้เขาทำไปแล้วเขารู้ว่ามันอะไรเกิดขึ้นเขาทำอีกเขาเขาจะกล้าอีกไหมล่ะตอนนี้ขายขี้หน้าอีกหรือเปล่าเขาก็รู้ว่ามันได้ขายขี้หน้าหรือมันได้แต้มอ่ะ
หรือมันจะโดนก็ออกมา
เขารู้ มันมันเป็นดีนะมันสุภาพคือไม่มีใครรุนแรงเลยอันนี้มันชนะ
ครับ
เขาจะยั่วยุให้มันรุนแรงไง ก็ให้เกิดความวุ่นวาย แต่มันไม่ขึ้น มันยั่วไม่ขึ้น
มัน ถ้าเป็นเสื้อแดงโดนยั่วอาจจะขึ้น
เออ เนี่ยยั่วไม่ขึ้นมันก็เลยมันก็เลยแป๊ก มันเลยแป๊กเลย เออเลยซวยไปเลย
แต่ตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไม่ได้สงบสุขเท่าไหร่มาเลเซียก็ก็ไปไปไม่ออกเหมือนกันมหาเดก็ตก
อ๋อ ครับ
โดนในอันวาขบฏขึ้นมา
อืม
อ๋อ
ที่เป็นทีมเดียวกันนะครับแต่ว่ามหาเดก็ไม่ไว้ใจอันวาก็คิดว่า
อ๋อ
ไอ้นี่มันไว้ใจไม่ได้
อ๋อตั้งพรรคเอง
ตอนนี้ อ่าตอนนี้ตรงข้ามตรงข้ามอีกค่ายมันก็เลยขึ้นมา
อืม
ตอนนี้อันวามันบอกว่า ตอนนี้เขารวมเขารวมคนได้ รวมสสได้มากแล้วไปแจ้ง
อืม
พระราชาธิบดีอะไรของเขา
อ๋อ
คือคนนี้จะเป็นคนประกาศว่า
ครับ
ใครจะเป็นนายกแต่พระราชาธิบดีบอก
ไม่เอา
มีแต่ตัวเลขไม่มีบอกว่าใครเป็นใคร
อ๋อ
ตอนนี้มันก็สู้กันนะ
ครับ ปลูกบนหินเลยนะ
ตอนตอนสัญญากันนี่มันเหมือนกับ
โอ้ ยก้อนหิน
ให้รวมหัวกันโค่น
สวยนะยังสวยนะขนาดบนหินนี่ยังออกมางามเลย
แต่พอโค่นได้แล้วอันวาก็เออยากยิ่งกว่าเราอีก
โอ้สาวเอาตะไคร้มาปลูกอีกนี่ไม่พอกินไง ฮะ
อืม
เนี่ยฮะจะไม่พอไม่พอกินได้ไงตะไคร้เนี่ย
เอาไปปลาเข่งไงปลาเข่งก็เยอะ ปลาเข่งเอาไปทำน้ำยากันยุงขึ้นกันไม่ค่อย
ใช้มากเลย
อ๋ออะไรไข่หอม
ได้บ้างอะไรบ้าง โอ้โหเต็มเลย เอ๊ะ
อินโดนีเซียก็
ธรรมโมเป็นไงบ้างธรรมโมอ่ะ
ประท้วง จุดไฟเผาป้อมยามอะไร
อ๋อ
ตำรวจจับตำรวจจับเข้าคุกเป็นพันคน
ธรรมาเป็นต่อ
เฮ้ย
หลอกกัน
ที่อินโดนีเซียนะครับ
อ๋อที่อินโดนีเซียเมืองไทย
ที่อินโดนีเซีย อันนี้ก็ คือรัฐบาลพยายามจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ต่างชาติเข้ามาแต่ว่าคน คนนักศึกษาพวกแรงงานเขาถือว่ามันเป็นขายชาติ
อืม
ถ้าคนแต่ให้อำนาจพวกต่างชาติเข้ามามันก็จะมากดขี่แรงงาน
อืม
มันก็เป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอย่างนั้น
อืม
ประเทศไทยเมื่อวานนี้ ข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าเนี่ย ประเทศไทยเจอปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างเงี้ย คนก็รู้สึกเขาก็มองว่าเป็นประเด็นเดียวกับประเด็นเรื่อง เศรษฐกิจ
ไอ้เรื่องเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยแม่ไม่รู้จะพูดยังไงจะเข้าใจได้ว่า
ใช่แล้วเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจตกต่ำคืออย่างไรแต่เศรษฐกิจเจริญคืออย่างไร Asoke นี่เป็นคนจนนะเป็นดินแดนคนจนแต่เศรษฐกิจถือว่ายอดเยี่ยมเลย
ครับ
ขั้นสาธารณโภคีอ่ะ
ครับ
ซึ่งมันพูดกันยังไม่รู้เรื่องเลยคนยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่า คำว่าเศรษฐกิจเจริญ มันคือสังคมหรือว่ามนุษยชาติ มันเป็นยังไงอ่ะ ก็มันอยู่เย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์กินกันไม่จะต้องไปฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยไม่จะต้องเป็นกระดีกระด้านแย่งชิงอะไรต่ออะไรใครไอ้อย่างนี้ตั้งหากมันเศรษฐกิจสงบเศรษฐกิจเรียบร้อย
เศรษฐกิจดี
เออแบ่งปันอีกต่างหากแจกจ่ายเอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลืออีก เออ มันยังไงมันพูดยังไงมันจะเข้าใจ
จะไปง่วงนอนแล้ว
พวกนี้มันพวกโลกียะจริงๆเลย
เดี๋ยวนี้มีข่าว
พูดดังโลกุตระให้ฟังมันไม่รู้เรื่อง
มีข่าวภัยพิบัติใครเดือดร้อนที่ไหนเนี่ยแป๊บเดียวมีคนไปช่วยแล้ว
เออ อ่า
ง่วงแล้ว
มันดีมากแล้วนะ
<laughs>
เอาเข้าหาตัวตลอดเวลาก็
เอาใครจะ
ว่า
ใครจะเรียกใครอะ
แล้วแต่เขาจะไป ขึ้นจักรยานแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
เศรษฐกิจรถดูดซ่วมอยู่เศรษฐกิจรถดับเพลิง อันนี้ก็ดูดแหลกเลย
ไม่มีใคร
มันไม่ทั่วโลกยกเว้นอโศก
<laughs> โลกนี้
อ่าอโศกไม่ได้เดือดร้อนเลยโควิดมาเศรษฐกิจก็ยังดีอยู่อย่างนั้นอุดมสมบูรณ์แจกจ่ายด้วย เอาไปเกื้อกูลคนอื่นด้วยโอ้
ตรงนี้เป็นโลกพยานครับ
เออ เนี่ยมันอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจได้ พูดยังไงเขาก็ไม่กระติกไม่กระเตื้องเลย
อ๋อมีหมออยู่ทั้งองค์
นี่ไปเดิน เจ้ารุนไปเดินไม่ไม่เป็นไรนะเดินไปเดินมา
เอาดีเดินดี
ตกลงมาไม่มีประคองตอนนี้มีประคองแล้วอ่ะ
<laughs>
น้ำหนักขึ้นกี่โลแล้วเนี่ย เก้าโลแล้ว โอ้โห
เนี่ยแล้วน้ำหนักขึ้นเหรอ
เดิน
เก้าโลโอ้โห
ดูทางนี้น้ำหนักขึ้น
เดินโลแล้วเหรอโอ้เดี๋ยวก็จะเท้าบวมนะเดี๋ยว
สามเดือนสุดท้ายเนี่ยค่ะ
จะพักหนึ่ง
เอ๊ะแต่คน
เดินเดินบ่อยๆนี่คลอดคลอด
คนโบราณ
เดินเนี่ยคลอดง่ายยิ่งเดินเดินออกกำลังกาย
ครับ
พวกที่ พวกชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเนี่ยทำนาจนสุดท้ายมันคลอดสุดท้าย
แต่เดี๋ยวนี้มันผ่ากันตัวแม่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
คลอดง่าย
ใส่โดนผ่าเนี่ย
ยิ่ง
มาดูยอดโดม แต่ถ้าคลอดธรรมชาติดีกว่าครับนี่ยอดโดม
ยิ่งพวกเงาะหิน
เขียวขึ้น
ตาไก่อะไรพวกนี้
มีมงกุฎอยู่น้อยหนึ่ง
เข้าปากวันเดียวเลยนะ
เออชมพูเลยเนาะ
ชมพู
สีชมพูเลย
มงกุฎ
เออพงชมพูนั่นแหละดาวโดม
บนโดม
บนโดม
เห็นน้อย
พงชมพูอยู่ยอดเลย
โอ้โดมจะกลายเป็นสีเขียวหมดละ ใช่ละ ใช่ก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันดินไทย
ฮะ
นี่ของเราไม่เหมือนของเขาเลยนะของเขาเหลืองแดงของเราเนี่ย
แล้วไอ้นี่ล่ะ
ชมพูเขียว
จันน่ะ
แสงจันทร์เขียวเหลืองก็มี
แสงจันทร์ ชมจันทร์ชมจันทร์
ชมจันทร์ชมจันทร์มันขึ้นไปอยู่
เออขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นสาว
โอ้ก็ดอกใหญ่สวยนะหอมเย็นๆด้วย
อ่า มีทั้งฟักข้าวก็มี
อ๋อข้าว
ไม่รู้มายังไงฟักข้าว
มันใหญ่
โอ้ยมันอยู่อย่างนี้แหละสปอร์มันเยอะแยะฟักข้าวก็ดี อะไรก็ตามมีเยอะแยะ
อะไรมันเขียว
มีเม็ดมีสปอร์อะไรตกตกหล่นหล่น
งามมยุรา
ตอนเด็กๆชอบจับเอามา
เสื้องามมยุราตัวใหญ่เนาะ
เอามา หนังสือทับเอาไว้นะ
เออ
หลวงปู่จะเลยแล้วนะจะเลยซอยแล้วนะ
เอาเข้าไป อ้าว
วันนี้วันนี้เขาไปทานข้าวบ้านดินสอ
เออ
จอดเฉยเลย ปิดถนนเลยเหรอโอ้โหภูมิไปแล้ว
อ้าวกลับมากลับ
โอ้ยหน้าบ้านจะเต็มเลยนะ
อ้าวหมดเวลาแล้วกลับโรงเรียนได้แล้ว อ่า
ไปกินข้าวบ้านดินสอค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่เขามาจากบ้านดินสอกัน
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่ากินข้าวที่บ้านกับที่ศาลาไหนอร่อยกว่ากัน
อ่าไม่ได้หรอกพ่อ พ่อดินสอเขาเป็นกุ๊กอย่างชั้นหนึ่งนะเชฟชั้นหนึ่งนะ
เลือกไม่ได้ค่ะแต่ว่ากินที่บ้านนั้นเลือกได้ค่ะ
ขนาดเด็กเราดีๆเนี่ย
โอ้เราไปเดินข้ามสะพานสีรุ้งนี่กัน
ไปแล้ว เอาไปเลยไปเลยไปไปเลยไปก่อน
ก่อนค่ะ ไป
ไปเลยไปเลย ต้องรอแล้ว
ข้ามสะพานสายลงเลย
นี่
แต่ก็ดีว่า
แหมมีกิ้งกิ้งกิ้งเลย
ท่านเดินออกแบบไว้ว่าจะให้เดินจาก กันคุณจะได้ลอง
โอ้โห ต้องการในน้ำท่วมเพื่อจะได้รองสะพานเหรอแหมเว้ยลงทุนสูงจังเลย เพื่อจะโชว์นิดหน่อย โชว์นิดเดียวโอ้โหลงทุนแย่เลย หมดไปเป็นหลายแสนเลย
เคยมาแพนี่แพประวัติศาสตร์บ้านลาดนะครับ สามสิบปีแล้วมั้ง
ตั้งแต่สาวแต่แต่สามเจ็ดไงสามแปดสามเก้าสามเจ็ดสามแปดอืม สามเจ็ดสาม
ไม้ไม้เนื้ออ่อน เอี่ยม
แต่ว่าทุ่นมันเป็นทุ่นเหล็กมาก็เลยยืนยาวได้ ทุ่น ทุ่นมันทุ่นเหล็ก
ก็บูรณะปฏิสังขรณ์ไปหลายรอบเลยครับ
อ่า
ไปทำเรื่องขึ้น การเดิน ระวังออกจากคอ ไม่ไม่เมื่อยมันเปิดให้ช่วย
อ่า
ให้ตัวดู ทำให้กล้ามเนื้อมัน